สวัสดีครับมื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางของแม่ปันนะครับ แม่ปันเคยฝันแบบนี้เพิ่นว่าเคยถือตรงๆมาแล้วเด้อนะครับเลขสองตัวเพิ่นฝันแบบไหนเฮาลองไปติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับแม่ปันครับ โอ้ยตามตอนต้องงวดกระโดนแล้ว
อันเอาเอาอันใดละก่อน
มันจะฝันเหรอยายฝันนั่นหลายฝันมันเด้อ
ไม่มันก็
เอาบ่มันจะได้เงินเหรอยายมักบ่ได้มันจะได้เงิน
ได้อันบ่ฝันก็มีอันฝันก็มีเว้าเรื่องฝันนี่
ผมฝันดีๆ เอามันยาวเว้าเลยยายให้มันยาว
ฝันว่าจังซี่ไหม ฝันว่าอันอันออกไป
อีให้ไปปั่นคู่ให้ทุกคืน
เดิน ก็มี มีคนเขาก็ย่างหนีหมดล่ะเขาก็ออกไปเดินบัดนี้ย่างไป กูขี่จักรยานพะนะ ขี่จักรยานพานอนไป ขี่จักรยานไป บัดที่นี่ ไปจักว่าผู้ใดคนตะหึงคนตะโดนโดนพุ่นละห่างอัน มันก็บ่หกดอกในหันใช่ไหมคนคือจังซี่ล่ะ
อืม
แต่ว่ามันเนิ่นลงได้รวยมันมันเนิ่นลงแบบว่าคือจังอันเขาเฮ็ดอันนั้น อิหยังละล่างรถมันอิหยังอยู่ในนั่นไหม เป็นคลองเป็นห้องอิหยังลงไปแต่ว่ามันสุดแต่ว่า มันสิเฮ็ดเนิ่นจังซี่ล่ะสมมติว่าเฮาขี่มาสิทางพี่มันแม่นก้นแต่ว่าเราตัวหัวเฮาพุ่นนี่
อืม
เฮายืนก็ท่วมหัว
คลองน้ำเด้อ
คลองน้ำแห่งบ่แม่นน้ำก็บ่แม่นคลองแม่นห้อยเขาก้นไว้วันเถาะ
เออ เออ
บัดนี้กูขี่รถไป นี่สวอมาสิหัวสนมาจังซี่น่ะโอ้ยโอ้ยกูว่า กูย่านลงไป อีเตี้ยจะมาแต่ใจโดดขึ้นรถไว้ รถ อีเตี้ยปั้นได้ไหนแต่ไหนลงไปกูกับปั้นอีเตี้ยกับปั้นรถคันเดียวกัน
อืมไปตรงกัน
หันหน้าใส่กัน
อืม
แปลว่ากูก็ เป็นผู้นั่งอยู่อัน
อืม
ล้อล้อล้อท้ายเนาะ
เออ
ก็หันหน้าไปพุ่นอีเตี้ยนั่งอยู่ล้อทางหน้าหันหน้ามาหากูได้บัดปั้น ปั้นดิ้วดิ้วลงไปโอ้ยมันเลิกมันเลิกมันเลิกคักแล้วมันสิขึ้นได้ตีน กูว่าหังสิขึ้นมาขึ้นมาอีเตี้ยปั้นกูกับปั้นคือกัน ขึ้นมา บัดนี้กูเลยหูเมียได้บัด
อืม
เอาหยังวะ
เอา เอาฟันซองง่ายป่ะนี่มีอีกเด้อ เอาอีฟันหนึ่งก่อน
ฮะ
ฟังสู่ฝันก่อน
ไม่ ฟังหลายฝันแต่
แล้วแล้วจะว่าจะมักฟันใดว่าซั่นฝันว่าเจ้ามีโชค ฝันคือขโมยน่ะ
อัน กูว่าตีเอานี่
เจ้มักอันนี้เห็นบ่ อืม เหมือนจักรยานมันก็ สองล้อก็สองก็ได้สี่ก็ได้ เดี๋ยวก็แม่นเจ็ดก็ได้จักรยานจอจาน
ธรรมดากูนี่จักรยานเป็นเจ็ด
เออเขาว่าเจ็ดมันจอจานอยู่
เป็นเจ็ดเป็นแปด
อืม อืมเออแปดก็ได้เนาะสองรอบขึ้นเลยแปดเนาะ
จักรยาน มันสิเป็นซี่กูเคยเสียหนึ่งตะโดนโดนและล่ะ
นะ เออ
มัน บัดนี้กูว่าคนสองคน ต้องเจ็ดแปดสอง บัดนี้มึงตัดเอา
อืม อืมอืม
กูเคยถือวันสองกูซื้อเจ็ดแปดตะกี้
โอ้ยังไม่ฟังสิ
วันว่าไม่ใช่กี่ขี่จักรยาน
โอ้มันเคยออกเจ็ดแปดเลยที่ไอ้
เออเขาตูไปทำน้ำที่ฟ้าได้ว่าแย่ความฝันแล้วฟ้าได้ว่าอันไม่ออกก็จะน่า อัน เพิ่นว่าอัน ฝันฝันดีบ่ฝันดีอยู่เอาแต่เนี่ยมันเด้อแม่ออกก่อนนะ
อืม
โอ้เจ้าวันเนี่ยใส่ตอนอยู่ใส่กูเลยว่าสิ
อืม
เนี่ยเนี่ยเน้นเน้นนะซั่นฝันเพิ่นเลยว่า ข้อยก็ฝันฝันเพิ่นฝันแล้วเพิ่นเลยว่า ให้ตีเอาแม่ออก เอาแต่เนี่ยเนี่ยมันเอาเน้นเน้นคักเลยเลยเพิ่นว่าไปเพิ่นเลยว่าเพิ่นไปบิณฑบาตเพิ่นไปบิณฑบาตนี่เพิ่นเลยว่าแม่ยายกี้ที่ที่จักรยานมาเพิ่นมาว่า เจ้าสิวางไหนล่ะแม่ออกเพิ่นเลยว่าจั่งซี้คนก็ว่าบาทเป็นศูนย์บ่บ่ศูนย์ข้อยไปบิณฑบาตข้อยบ่ศูนย์จักเที่ยแล้วว่าผ่าน
อืม
บ้าน กูเลยว่า เจ็ด เลยว่า มันหยังอีกล่ะแม่แม่ออกแปดเอาเจ้าคือว่าแปดแปดตัวสองวงแม่ทั้งต่อกันเด่นบ่ได้ขาดกันกูเลยวางสิ
อืมอืม
เจ็ดแปดกูวางสิออกเจ็ดแปดอีหลีนแหล้ว
อืมว่าซั่นติ
เดี๋ยวนี้ เออวันพุ่นวัดพระน้ำทิพย์อำเภอวาริชพุ่นล่ะ
อืม
มุตูไปกินข้าวปลา
จะหาเลขเลยติ
อืม
ยายตีเท่าไหร่ก็สามตัว
เจ็ดแปดสองแล้วก็ตัดเอา
มันนี่คือถึงใจเลยเรียกไม่ปั่น
อืม
มักน้ำได้ยังมันน่ะ
มักก็เอาให้มันได้
อืมมักกับมันได้เนาะ
อืม
เป็นยังคือว่ามักกว่าติ ขึ้นมักนะ <laughs> มันตรงกับเลขกันผู้พานนี่เพิ่นไปเฮ็ดขอแม่ตะเคียนไหม งวดอันหกเก้าหนึ่งเพิ่นก็ได้มาเจ็ดสองคือกัน ของยายเจ็ดแปดก็หลายคนได้ฝันเกี่ยวรถ รถกับทะเบียนเจ็ดแปดคือกัน เออมันเข้าหลายฝัน เลข เลขมักเลยนำเลยนะ เอามีตัวเน้นมายายเน้นตัวใด เรือทอกันเบิดบ่
เรียกเอาผู้สิซื้อ
เอาเรียกเอาเนาะ
เออ
งามสู่ตัวเมียปันว่าไอ้หมอรวยมักหมอรวยมักเจ็ดแปดกับเจ็ดสองหลังวันน่ะ
เรียก เรียกเอา
แปดสองก็ได้คือกันนะครับ
แปดสอง เจ็ดสองมันกะมากคือ้กันนั่นล่ะ
โอ ยายเคยถือ ยายเคยถือกันนับเจ็ดแปดบ่
เออ
โอ้ยวงเจ็ดแปดแต่แล้วกันเนี่ย
ไม่มันก็บ่แน่ดอกมันก็อืมแล้วแต่มัน
เต้ เอานะ
ไปดอกตาม
อืมแปดสองเจ็ดสองอะไร
อันนี้มันขี่สองคนเด้ตะกี้มันขี่ผู้เดียวเด้
เต้เต้ อืมมักสามตัวน้องสันเนาะ
อืม
สามตัวสองตัวเลยนะครับเจ็ดแปดสองเลยเด้อนะครับแล้วก็ เจ็ดแปดเจ็ดสองแปดสองก็ได้นะครับ อืม
เรียกเอานั่นล่ะ
ให้กันพลาดหรือเก้าสองก็ได้ผู้เฒ่า <laughs> อ่านะครับมาเลยก็บ่ตีไปหลายดอกเอาซ้ำย้ายบ้านนี่แหละเป่าสู่ฟังสุดดอกหามักน้ำเอานะครับเจนแคนนี่แหละหมอรวยมาก็เจ็ดแปดเจ็ดสองลงมาเนี่ย นะครับ แต่ว่าตัวคุณยายบอกว่าเรียกเอานะครับ แนว แนวกิโลสองคนเนาะยายเนาะกับยายเตี้ยเนาะ
อืม
หันหน้าส้นกัน
หันหน้าโอ้ยใส่กันกูก็ยันมันก็ยัน
อืมลงลางไว้มันไหลลงคอยเห็นปะ
เออบัดตั้งใจลงนี่มันก็ยันกูก็ยันโอ้ยหน้าใส่กันอยู่แต่ว่ามันลงไปสุดลงไปสุดแล้วโอ้ยมันสิขึ้นบ่ได้ขึ้นบ่ได้กูว่าขึ้นมาขึ้นมามันก็ปั้นกูก็ปั้นโอ้ยหน้าใส่กันอยู่แต่ว่ามันก็ขึ้นมาเด้บัด
ขึ้นมาได้อยู่
เออ
อ๋ออาจจะเป็นเลขบนก็ได้พี่น้องนะครับ
เออกูว่ามันสิเป็นเลขบนแล้วลงไปฮอดก้นมันแล้วไหมมันขึ้นมาเออ
อืม แล้วมันขึ้นมาเขา นะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับ เจ็ดแปดสองเจ็ดแปดแล้วก็แปดสองเจ็ดสองนะครับ อืมก็ถือว่าเป็นฝันที่ดี ฝันย่ายมักนะครับ แล้วว่าหลายฝันบรรทุท้ายแล้วปักใจรักฝันนี่แหละนะครับ ก็ที่ถามย่ายปกติย่ายเป็นคนหลายฝัน มักฝันดูนะฝัน หลายฝัน
ปันดูปันดีตัวนี้มานี่มันก็มีแต่งานกับงานก็บ่ได้ดูบ่ได้ฝันเนาะ
แต่ว่า อืม อืม ครับ แต่ว่าฝันนี่แหละย่ายมักกะมูแล้วเคยถือพร้อมเนาะย่ายเนาะ
อืม
ครับ เอานะครับมาเลยก็สรุปความฝันคุณยายให้จังหน่อย นะครับ เอฟ ซี ว่าบางคนก็ฟังไม่ปันว่า ว่ารู้เรื่องว่าเป็นภาษาลาว หมอเลยก็พยายามตีภาษาไทยเด้อนะครับหมอเลยก็บ่
อืม
บ่ได้ไปไทยโดนเราอยากตกลาวหลายแล้วล่ะซุมื้อเนี่ย ก็คือยายฝันว่า
ผู้ติดตามมันไทยติ
อืม
โอ้
ว่าปั่นจักรยานนะครับปั่นจักรยานผู้เดียวที่แรกลงคอยคอยก็บักเลิกนะครับ มีคลองน้ำมีห้องน้ำแต่ว่าแม่น้ำดอก
เป็นคลองเนิ่นๆลงเลิกๆ
อืมอืม ขี่ไปขี่ไป แม่เตี้ยบ่รู้มันจะใส่น้ำมันโดดขึ้นรถน้ำ มาหันหน้าส้นกัน ผู้หนึ่งนางไทยผู้หนึ่งนางหน้า
ผู้หนึ่งอยู่ล้อหน้าผู้หนึ่งอยู่ล้อหลังก็ต่างคนต่างถีบก็นั่งไปทางเดียวกัน
อืม ปั่นซอยกัน อืม เออ
นี่
ปั่นซอยกันบ่ลงสุดแล้วก็ปั่นซอยกันขึ้นมาเทิงคือเก่า แม่ปั่นว่าเคยฝันแบบนี้เคยฝันเจอจักรยานหลวงพ่อเคยตีเป็นปริศนางวดนั้นมันออกเจ็ดแปดนะครับยายตีอย่างสั่นนะครับงวดนี้ยายก็คิดว่า มันจะเจ็ดแปดสองพรสองคนนะครับ แต่ว่าให้มาตัดกับเพิ่นก็ว่า ให้ตัดได้ก็เจ็ดแปดเจ็ดสองแปดสองเนอะนะครับหมอเลยต้องตัดลงแล้ว
ผู้กูไปใส่มันปิวหนีติรวย
ฮะ
ผู้กูปิวหนีติ
ผู้ปิว
เอาไปใส่หลังกูจกไว้นี่แม่กูว่าสิท่าไหม
อืมไม่ผู้
อืมใบโพไหม
คือเห็นกี่คือเห็นเด็ดแล้วหันน่ะ
เพราะว่ามันไปใส่
ต้องพัดอยู่อะ แต่ว่านะ
อ๋อ
มันลงไว้มันเก่าอ่ะ
บ่เอาไว้แป้นนี่แม่ว่าสินั่นไหมว่าสิท่าไหมก็ว่า
เออนะครับ
มาย้ายให้ออกจากกันวางสิแม่คือว่ามีที่นี่ฮะ
เออเออ อืม
ว่า ก็เสียว่า
อืมผู้เฒ่า ว่าได้ยำหมากว่าแล้วได้ย่ายป่ะ
อืม บานี้อันนี้อันนึงเด้อบานี้สิเว้าสู่ฟัง ไปงานศพมา
เออ
ฝากะโลงแปดสอง
ไม่ไม่ไม่เข้ากันเถอะวันนะ ปลาโล่งเสียของผู้ใด
ของไม่ท่ามองกูไปงานนี่แหละพี่นางมุกู
โอ้ ทางไกลพุ่นน่ะ
เออน้อง น้องใกล้อำเภอโพนพิสัย
ปาด ตรงฝาโลตรงฝาโล่งตัวนี้แปดสอง
เออ แปดสองอายุคนแปดสิบสี่
อืม เอา บ่
เฮ้ยผู้กูไม่ไม่เหลียงเหลียงไปใส่วะ
แต่ว่าถิ่มปลาไปเลยเลขสามตัวเนี่ย
อืม
ถิ่มปลาไปเลยจักตัวนะครับเพราะว่าแปดสองกับตรงฝาโล่งญาติที่ไปทางหนองคาย นะครับก็เลยเอาเบิดสู่ตัวเลยนะครับสำหรับความฝันคุณยายในวันนี้ก็
คันจังอยู่
อืม
คันจังอยู่แถวแถวเฮานี่ก็บ่พลาดโลดแล้วฟ้าโลง
อืม ครับ ทางเฮาเนี่ยแม่นยายฝาโล่งมาเฮา
เออ เพราะว่ายามใดก็เป็นยามนั้นนะคันกูเห็นฟ้าโลงผู้ใดมัน
โอ้ให้ยายเห็นนั่นวะ
อืม
เอาสัตว์ได้อพี่น้องนะครับเพิ่นว่า
อัน
พี่น้องเพิ่นเสียแปดสองเด้อฝาโลง
อันนี้กูบ่ได้ขึ้นไปบ่ได้ไปอั่น
อืม
ขึ้นไปเผานำเขาดอกกูเลยบอกเขาเบิ่ง อีดาวมันเลยว่า แปดสองตัวยาว่าซั่น
อืมเอาสัตว์เด้อพี่น้อง
เลขฝากะโลงเพิ่นว่าซั่น
สุขๆมันมานะแม่ปันในวันนี้เด้อครับมีแห้งปังครับ